สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยของเรานะครับเอ่อในชีวิตเราทุกวันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน มันเต็มไปด้วยเรื่องที่แบบดูขัดแย้งกันเองเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สถานการณ์หลาย ๆ อย่างมันซับซ้อนมากจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ว่าเลือกใช่หรือไม่ใช่ หรือมองแค่ขาวหรือดำอีกต่อไปแล้วอะค่ะ
ครับ แล้ววิธีคิดแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคย ที่แบบว่าต้องรีบตัดสินใจต้องเลือกข้างไปเลย
อือฮึ
มันอาจจะไม่ค่อย work กับความซับซ้อนพวกนี้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ การพยายามหาทางออกแบบประนีประนอม หรือเลือกทางใดทางหนึ่งไปเลยเนี่ย บางทีมันก็ทำให้เราพลาดอะไรดี ๆ ไปเหมือนกัน
นะแต่ก็น่าสนใจนะครับ มันมีอีกแนวคิดหนึ่งที่ไม่ได้มองว่าความขัดแย้งเป็นปัญหา
ค่ะ
แต่กลับมองว่า เออ เราจะอยู่กับมันยังไงดี ใช้ประโยชน์จากมันยังไง แนวคิดนี้มาจากหนังสือ Both and Thinking นะครับ เขาเสนอสิ่งที่เรียกว่า Paradox System
อ่า ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูว่า เอ๊ะ ระบบคิดแบบนี้มันคืออะไร และเราจะเอาไปใช้รับมือกับเรื่องยุ่งยุ่งๆขัดแย้งๆในชีวิตได้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ คือจุดสำคัญแรกสุดเลยนะคะ มันอยู่ที่วิธีคิดหรือ mindset ของเรานี่แหละ ต้องเปลี่ยนจากมองแบบเอ่ออย่างใดอย่างหนึ่ง หรือ either or
ครับ
มาเป็นการมองแบบทั้งสองอย่างไปด้วยกันได้ คือ both and mindset
อ๋อ หมายถึงว่าแทนที่จะแบบต้องเลือกระหว่าง A กับ B เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ก็ให้ลองมองว่า เออ มันมีความเป็นไปได้ไหมที่ A กับ B มันจะอยู่ด้วยกันได้ หรือมีข้อดีทั้งคู่ แม้จะดูขัดขัดๆกัน
ถูกต้องค่ะ ลองนึกภาพง่ายๆก็ได้ค่ะ สมมุติในทีมเถียงกันว่าจะเน้นสร้างของใหม่ๆ หรือจะเน้นทำให้ของเดิมมันดีขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น
ครับ
อันนี้เจอบ่อยเลย
ใช่ไหมคะ
ถ้าคิดแบบเดิมก็คือ อ่ะ ต้องเลือกสักทางสิแต่ถ้าใช้
อืม
both and mindset เนี่ย เราจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำยังไงดีนะ เราถึงจะได้ทั้งของใหม่ๆ และได้ประสิทธิภาพไปด้วยกัน
อือหือ
การที่เรากล้าอยู่กับความตึงเครียดตรงนี้ค่ะ ไม่รีบตัดสินใจเนี่ย มันมักจะไปกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์แปลกๆ ใหม่ ๆ ได้
การยอมอยู่กับความไม่แน่ใจ ไม่รีบฟันธง
ใช่ค่ะ
อืม ก็น่าสนใจนะครับ แต่ผมว่าแค่เปลี่ยนความคิดอย่างเดียวมันจะพอเหรอครับ ถ้าแบบบริบทรอบตัว หรือโครงสร้างองค์กรมันยังบีบให้เราต้องเลือกอยู่ดี
นั่นแหละค่ะ เป็นประเด็นสำคัญมากเลยค่ะ คือคิดอย่างเดียวไม่พอ มันต้องมีองค์ประกอบที่สองเข้ามาช่วย นั่นก็คือโครงสร้างที่ยืดหยุ่น หรือที่เขาเรียกว่า bounded structures
โครงสร้างที่ยืดหยุ่น หมายถึงยังไงครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
มันคือการที่เราเอ่อออกแบบพื้นที่หรือกรอบการทำงานบางอย่างขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อให้ความแตกต่าง หรือความขัดแย้งเนี่ยมันมีที่ทางของมันเอง อยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่ตีกันจนพังไปข้างหนึ่ง
อ๋อ ครับครับ
เช่น อาจจะมีการตั้งทีมที่ดูแลเรื่องการทดลองไอเดียใหม่โดยเฉพาะเลย แยกไปเลยจากทีมที่ทำเรื่องประจำวันให้มีประสิทธิภาพ
ครับ
แล้วก็มีกระบวนการชัดเจนว่าสองทีมนี้จะคุยกันยังไง ส่งต่องานกันยังไง หรือมีการจัดสรรทรัพยากรให้ทั้งสองฝั่งอย่างเหมาะสม ไม่ให้เป้าหมายด้านหนึ่งมากลืนอีกด้านค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนสร้างกติกา หรือมีเวทีให้แต่ละฝั่งได้แสดงบทบาทของตัวเองเต็มที่ โดยไม่ก้าวก่ายกันเกินไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ โครงสร้างพวกนี้มันเหมือนเป็นภาชนะที่ช่วยประคองความขัดแย้งไว้ไม่ให้มันตึงหรือหย่นไป
โอเคครับ งั้นเรามีทั้ง mindset ที่เปิดกว้าง มีทั้ง structures ที่รองรับแล้ว ระบบนี้มันต้องการอะไรอีกไหมครับ ถึงจะสมบูรณ์
ยังมีอีกส่วนที่สำคัญค่ะ คือต้องเข้าใจว่าไอ้จุดสมดุลของเรื่องที่ขัดแย้งกันเนี่ย มันไม่เคยอยู่นิ่ง ๆ นะคะ มันต้องมีการปรับสมดุลเชิงรุกอยู่ตลอดเวลา หรือ dynamic alignment
อ๋อ dynamic alignment หมายความว่าไม่ใช่ตั้งโครงสร้างตั้งทีมแล้วจบ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลย
แต่ต้องคอยดูสถานการณ์แล้วก็ปรับน้ำหนักไปมาเรื่อย
ถูกต้องค่ะ เหมือนเราเดินทรงตัวบนเส้นเชือกอะค่ะ
ๆ ครับครับ
ต้องคอยเอนซ้ายที ขวาทีเพื่อไม่ให้ตก บางช่วงสถานการณ์อาจจะบังคับให้เราต้องเน้นเรื่องความมั่นคงก่อนทำให้ของเดิมมันดีก่อน
อือหือ
แต่พอสถานการณ์เปลี่ยนไปอาจจะต้องหันมาให้ความสำคัญกับการปรับตัว การทดลองหรือหาอะไรใหม่ ๆ มากขึ้น การรู้จังหวะว่าจะเอนไปทางไหนเมื่อไหร่ แล้วจะกลับมาสมดุลยังไงเนี่ย เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนเรียนรู้ไปเรื่อย ๆ ค่ะ
งั้นก็หมายความว่าทั้ง สาม ส่วนนี้เลยนะครับ ทั้ง mindset ที่เปิดรับความขัดแย้ง
ค่ะ
structures หรือโครงสร้างที่ออกแบบมารองรับ
อือฮึ
และ alignment หรือการปรับสมดุลที่มันเคลื่อนไหวตลอดเวลา พอ สาม อย่างนี้ทำงานด้วยกันมันถึงจะเกิดเป็น paradox system ที่ว่านี้ขึ้นมาได้
ใช่เลยค่ะ แล้วหัวใจจริง ๆ ของระบบนี้มันไม่ใช่การพยายามจะแก้ หรือกำจัดความขัดแย้งให้มันหายไปนะคะ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ
อยู่กับมัน
ใช่ค่ะ อยู่กับมันให้ได้ มองเห็นว่าในความตึงเครียดนั้นน่ะ มันมีศักยภาพอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็หาวิธีดึงศักยภาพนั้นออกมา เพื่อสร้างสิ่งใหม่ ๆ หรือพัฒนาไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมได้
ฟังดูแล้ว ทักษะการบริหารความย้อนแย้งแบบนี้สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในยุคนี้
มากเลยค่ะ
ที่ทุกอย่างมันดูซับซ้อน เปลี่ยนแปลงเร็วไปหมด
จริง ๆ ค่ะ งานวิจัยของผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาก็ชี้เลยนะคะว่า ความสามารถในการอยู่กับ paradox เนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นผู้นำ
ครับ การมีกรอบคิด มีเครื่องมือที่ช่วยให้เราไม่มองความขัดแย้งเป็นแค่ปัญหา แต่เป็นโอกาสให้เรียนรู้ให้เติบโต
ใช่ค่ะ ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากเลยในโลกปัจจุบัน
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจและมีประโยชน์มากจริง ๆ ครับ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันเนี้ย ผมก็อยากจะลองชวนคิดต่อนะครับ ลองมองย้อนไปที่ความขัดแย้งหรือความตึงเครียดที่เราอาจจะกำลังเจออยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือในที่ทำงานก็ได้ครับ ถ้าเราลองถอยออกมานิดนึง แล้วไม่มองว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องหาผู้ชนะต้องเลือกข้างเดียว
อือฮึ
แต่ลองมองว่ามันเป็นสภาวะย้อนแย้งที่เราต้องบริหารจัดการมันอย่างเข้าใจ โดยลองเอาหลักการทั้ง Birth and Mindset Bounded Structures และ Dynamic Alignment ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย เออลองเอาไปปรับใช้ดู
ค่ะ
ไม่แน่ว่ามันอาจจะมีมุมมองใหม่ๆ หรือทางออกที่เราคาดไม่ถึงเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับ